โอเคก็ ขอต้อนรับสู่ที่ที่คุ้นเคยนะครับ ห้องนอนผมนั่นเอง ยินดีที่ได้รู้จัก ตุ๊กตาของผมนะครับ ตัวนี้ผม ตั้งชื่อว่าไอ้หลามนะครับ ใช่ เพราะว่ามันมาจากคำว่าฉลามนะครับ ไม่รู้มันแปลว่าอะไรด้วยซ้ำ โอเค มา มาเริ่มกันเลย ขอหยิบรูปตัวที่สองก่อนนะครับ เพนกวินนะครับ ผมเรียกว่าไอ้กวิน ฉลามผมเรียกว่าฉลาม เพนกวินผมเรียกว่าไอ้กวิน อ่า มีอีกนะ เอา ถ้าจะเอาก็มีอีก ปลาหมึกนะครับ ผมเรียกว่าไอ้หมึก หมีนะครับ ผมก็เรียกว่าหมีนั่นแหละครับ แต่บางครั้งผมก็เรียกว่าไอ้ม่วง แล้วก็ ตัวที่อยู่ผมมานานแสนนาน <laughs> ผมเรียกว่า toast นะครับ toast คือ อ่า toast คือภาษาไทยคืออะไร คือขนมปัง ใช่ คือขนมปังที่ถูก toast ถูก ถูกเอาเข้าไมโครเวฟแล้วอะ แล้วมันแบบ มัน มันร้อนแล้วอะ เออ นั่นแหละภาษาไทยคืออะไรไม่รู้ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นมันมีเนยก้อนเนยนะ แล้วก็มันครอบหัวไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่ ผมก็เลยเรียกมันว่าไอ้ toast เพราะมัน มันคือไดโนเสาร์ที่มี toast อยู่ รอบหัว นะครับ อะไร ไม่ คือ ผมน่าจะเป็นผู้ชายที่มีตุ๊กตาเยอะมาก ครับ <laughs> แต่โอเคมา จริงๆแล้วอ่ะ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็คือปีนี้ แล้วอีก ไม่นานนะครับ ก็จะจบปีนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะมาเล่าว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับผม เริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนเลย ปีนี้เป็นไงบ้าง <laughs> โอเค เอาใหม่ <coughs> จริงจังละ <laughs> โอเค ถ้า ถ้าจะตอบนะ ปีนี้เป็นไงบ้างก็ จริงๆตอบได้นะ จริงๆปีนี้เป็นปีที่ ผมกล้าพูดว่า ผมเรียนรู้อะไรเยอะมาก และผมผ่านอะไรเยอะมาก และทำให้ผมโตขึ้นเยอะมาก ผมกล้าพูด เพราะว่า มันรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่แค่ผมแต่คนอื่นด้วย ฉะนั้น ผมดีใจมากๆที่ ปีนี้ มันเป็นปีทุกอย่าง คือผมไม่เคยเสียดายอยู่แล้ว ทุกอย่างที่ผมทำมา และผมจะไม่เสียดายปีนี้เด็ดขาด เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ อธิบายไงดี อ่ะ คือมันอาจจะเป็นปีที่เหนื่อย แล้วก็ มีทั้งดีใจทั้งเศร้าทั้งอะไรไปหมดเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดเนี่ยมันคือประสบการณ์ชีวิต แล้วมันทำให้ผมโตขึ้นไง ถือว่าเป็นปีที่ very outstanding แบบแบบว่าดีอ่ะ เป็นปีที่ดีมากสำหรับชีวิตผม <laughs> ดีมากสำหรับชีวิตผม โอเค ก็จริงๆ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่าปีอื่นไม่ดีนะครับ แต่แค่ปีเนี้ยพอดีผมเจออะไรที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริงนะครับ ซึ่งก็ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือการที่ได้มาทำงานนี้แล้วก็ มันถือว่าเป็นงานไหม ไม่รู้เหมือนกัน ได้มาเป็น trainee แล้วก็ได้ฝึกซ้อมแล้วมีพี่ๆที่เป็นห่วงแล้วรักเราอ่ะ แล้วแบบเรา perform ส่ง ตอนเรา perform เราก็ส่ง inner นี้ไปแล้วเขาก็ส่งกลับอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก ฉะนั้นผมดีใจมากที่ได้มาทำงานนี้
A few moments later.
ปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ผมเสียดายอะไรหรือเปล่า ก็พูดตรงๆว่าเสียดายครับ เสียดายหลายๆอย่างเลยที่เรามีโอกาสแต่ว่าเราไม่คว้ามัน แต่ถ้ามาคิดดูตอนนี้แล้วอ่ะ มัน มันไม่เสียดาย มันไม่รู้สึกไม่ดี มัน มันไม่รู้สึกไม่ดีเท่าแต่ก่อน เพราะว่าสมมติว่าแบบผมพลาดโอกาสนี้ไปอ่ะ เพราะว่าผมไม่ ไม่คว้ามันเองอ่ะ ผมว่ามัน มันคือการที่แบบ เออ ผม ผม ผมไม่คว้า อ่า แต่ตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง ซึ่งก็คือคว้าไง ซึ่งถามว่าผมเสียดายไหม ใช่ ผมเสียดาย แต่ตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไง หรือต้อง มันต้องทำยังไง ให้ผมมีโอกาสมากขึ้นละกัน มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียดาย แต่ก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น เพราะว่าผมเรียนรู้จากมันนะครับ โอเค อย่างที่ทุกคนรู้ผมเป็นเด็ก เอ่อ แต่ก่อนเรียนเทควันโดเนาะ แล้วก็เป็นเด็กเนิร์ดที่โรงเรียน <laughs> เอ่อ ก็จะประมาณนั้นเลยชีวิตตอนนั้นไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าถ้าจะถามว่าตอนเนี้ยผมได้ skill อะไรใหม่ๆมั่งอะหลังจากมาแบบปีนี้ ซึ่งปีเนี้ยผมก็พูดตรงๆ มันก็โอเคสามอย่าง อย่างแรกเลยนะ ผมรู้ว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อผม แต่ว่ามันคือผมพูดภาษาไทยดีขึ้น เอ่อ อย่างที่สองคือแน่นอนมันคือเรื่องร้องกับเต้นนะครับ เพราะว่าปีทั้งปีเนี่ยผมก็จะโฟกัสแต่กับสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็น trainee มาตั้งแต่อายุสิบห้านะครับ ตอนปีที่แล้ว ตอนประมาณ September September ปีที่แล้ว ตอนนี้ December สองพันยี่สิบสอง ก็คือแบบปี ปีนิดๆ อ่า
The next day.
โอเค คำถามต่อไปเลย จริงๆ อยากจะมาพูดเรื่อง การเป็น trainee นะครับ ของ 789TRAINEE นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ในการเป็น trainee นะครับ ก็อยากจะพูดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็ ถ้าพูดตรงๆก็คือเหนื่อยมาก แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก เพราะว่าความเหนื่อยนี่แหละ พาไปสู่การที่ผมได้เติบโต แล้วก็ได้ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เมื่อกี้เพิ่งไปเปิดไฟมาต่อเลย <laughs> คือจริงๆอ่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันมีหลายอย่างที่ผมอยากจะทำนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำ อ่า ทุกคนอยากรู้แล้วสิ ว่ามันคืออะไร มันก็คือ นอน ล้อเล่นครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าให้พูดจริงๆก็คือ สิ่งที่อยากทำมากที่สุดก็คือไปเที่ยวนะครับผม ไปเที่ยวแบบ เอ่อ ไปเที่ยวป่าทะเล ไปเที่ยวบ้านอากงอาม่าอะไรแบบนั้นนะครับ ที่ผมไม่ได้มีโอกาสในปีนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่ผมเป็น trainee เนาะ ฉะนั้นก็อาจจะไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรงั้น แต่ว่าก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะดีมากครับในปีนี้ถ้าผมได้ทำนะครับ และถ้ามันเกิดขึ้นได้ในปีหน้ามันจะเป็นอะไรที่ผมจะทำสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือไปเยี่ยมอากงอาม่า แล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปใช้เวลากับครอบครัว ใช่ครับ เออเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะ สองพันยี่สิบสาม แล้วนี่ เร็วจังเลย
Oh my God!
คือถ้าปีหน้าเป็น สองพันยี่สิบสาม แล้วอะ มันก็อาจจะแตกต่างจากปีนี้นิดนึง เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ผมเป็น trainee เนาะ แล้วก็มาทำงานอะไรแบบนี้ ปีหน้าผมก็น่าจะมีประสบการณ์ในด้านนี้มากขึ้น แล้วก็รู้ว่าต้องจัดการอะไรมากขึ้น แล้วก็ อ่า ก็จะเลื่อนเหมือนเลื่อนขั้นเลเวลไปอีก step หนึ่ง ซึ่งจะเป็น step ที่ เออ ผมปรับทุกอย่างได้แล้ว และเข้าใจเกือบทุกอย่างละในการทำงานเส้นทางนี้ครับผม อันนั้นคืออันหลักเลย คือถ้าปีหน้าเนี่ยมัน สองพันยี่สิบสาม แล้วผมก็อยาก ผมก็มีเรื่องที่จะบอกทุกคน อ่า ก็อยากบอก โอเค อยากบอก ใครกันดี พ่อแม่ละกัน อยากบอกพ่อแม่ว่า ผมรักนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยมีเวลามาคุยด้วยหรืออะไรอย่างนี้ก็ผมอยู่ตรงนี้เสมอแล้วก็ผมจะสู้ต่อไปนะครับ ก็อยากบอกเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาปีหนึ่งว่าขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้โบแล้วก็ตักเตือนโบพยายามช่วยโบ คือเราเป็นทีมอ่ะ ก็ขอบคุณที่เป็นทีมที่ดีให้โบนะครับ เพราะว่าคือแต่ก่อนโบเป็นเด็กแบบไม่ค่อยมีเพื่อนละกัน ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะเข้าสังคมยากหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนเปิดรับโบนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Vlog Week นี้นะครับ Vlog Week นี้ผมพูดถึงเรื่อง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสาม บ๊ายบาย